สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะฮะเราจะมารีวิวนี่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นรถ Hyundai Staria นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ นี่ฮะเรานะฮะก็จะมีสวิตช์นะครับผมปิดเปิดที่ด้านหน้าคนขับอยู่ตรงนี้นะฮะเมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะครับจะมีไฟติดที่สวิตช์ นะฮะจะมีไฟติดที่สวิตช์สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเดี๋ยวเราสั่งเปิดครับ อ่าตอนนี้ฝาท้ายไฟฟ้าก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ฮะ คุณผู้ชมนะฮะจะสังเกตได้เลยว่าฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันทั้งใหญ่ทั้งหนักนะครับตัวโช้คเนี่ยเห็นไหมฮะยาวมากนะครับ นี่ฮะเราติดตั้งนะครับเดินสายไฟนะฮะเข้าที่ช่องเดิมนะครับเก็บเรียบร้อยสวยงามนะฮะติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพนะครับแล้วจะมีสวิตช์นะฮะกดปิดตรงนี้เดี๋ยวเราจะกดปิดนะครับพร้อมกับ test ระบบกันหนีบให้ดู นี่นะฮะมีระบบกันหนีบนะฮะไม่หนีบนะครับไม่เจ็บด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรากดปิดครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะปิดลงไป นะครับ แบบนี้นะฮะนิ่มๆกันเลย และยังสามารถสั่งเปิดปิดได้จากรีโมทเดิมนะครับนี่นะฮะรีโมทเดิมๆเลยนะครับกดปลดล็อกรถครับสามครั้งนะฮะคีย์คำสั่งผ่านระบบเป็นท่านล็อกนะฮะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงรีโมทนะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นไป อ่าเดี๋ยวผมสั่งปิดครับด้วยรีโมทนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงไป แบบนี้นะฮะนิ่มๆนะครับปิดลงไปนิ่มๆนะฮะ นี่นะขนาดฝาใหญ่ยังนิ่มขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่มือเปิดเดิมมือจับนะครับไม่ต้องดึงหรือกระชากครับบีบแค่นี้ เนี่ยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับชีวิตของคุณเลยนะครับหากใครที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะฮะเพิ่มได้นะครับที่ร้าน JSPRO นะครับผม นะฮะ ก็ฟังก์ชันนะครับเปิดปิดหน้าคนขับครับมีระบบกันหนีบฮะเปิดปิดด้วยรีโมทครับเปิดปิดที่ฝาท้ายเดิมนะครับก็ขอจบการรีวิวนะฮะรถ Hyundai Staria นะครับฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I will be the best.